สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับหากจะมีพิธีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการบังเกิดของพระเยซูจนกระทั่งถึงการเสด็จกลับมาของพระเยซูนั้น พี่น้องคงนึกออกนะครับว่ามีพิธีอะไรที่ระลึกถึงตั้งแต่การบังเกิดมาของพระเยซูเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วจนกระทั่ง Second Coming ก็คือการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคำตอบก็คือพิธี มหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หกนะครับยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หกโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าเราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้ นอกจากจะมาทางเราเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา แท้จริงแล้วพี่น้องครับชีวิตของพระเยซูเป็นศูนย์กลางของแผนการแห่งความรอดของพระเจ้าที่พระองค์ทรงวางไว้เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะวางรากสร้างโลกพระเยซูไม่ใช่เป็นเพียงบุคคลในประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าครับเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงเสด็จมาเพื่อไถ่บาปมนุษย์อันนี้เป็นที่รู้กันหากพี่น้องเป็นคริสเตียนมานานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเน้นย้ำอยู่เสมอเพราะว่าคำว่าพระบุตรของพระเจ้านั้นก็มีสภาพเท่าเทียมกับพระเจ้านะครับพระเยซูไม่ได้เป็นพระเจ้าองค์น้อยหรือเป็น Little God นะครับแต่เทียบเท่าหรือเท่าเทียมกับพระเจ้าตั้งแต่การประสูติซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า nativity นะครับ nativity การสิ้นพระชนม์นะครับก็คือ death of Christ นะครับ on the cross หรือคำว่า passion ซึ่งแปลว่าการทนทุกข์หรือพระมหาทรมานจนกระทั่งถึงการคืนพระชน resurrection นะครับและการเสด็จกลับมาครั้งหนึ่งเรียกว่า second coming ทุกช่วงเวลาของพระองค์ ถูกรวบรวมอยู่ในพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นี้เอง และทุกช่วงเวลาของพระเยซูนั้นสะท้อนถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าด้วยครับวันนี้เราจะมาดูประการแรกครับว่าการบังเกิดของพระเยซูนั้นเมื่อเราระลึกถึงพระเยซูในพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์เราระลึกถึงอะไรของพระเยซูบ้างแน่นอนครับเมื่อเราคิดถึงการบังเกิดพระเยซูซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแผนการแห่งความรอดที่ปรากฏให้เห็นในโลกนี้พระเยซูไม่ได้ประสูติในพระราชวังหรือท่ามกลางเกียรติยศของโลกนะครับแต่พระเยซูประสูติในรางหญ้ารางหญ้านั้นเป็นสถานที่ที่ต่ำต้อยมากนะครับท่ามกลางความเรียบง่ายความต่ำต้อยซึ่งเป็นแผนการของพระเจ้าและมิใช่อุบัติเหตุหรือมิใช่อะไรที่เป็นเรื่องบังเอิญแต่พระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาและพระองค์เลือกเส้นทางแห่งความถ่อมใจถ่อมพระทัยตั้งแต่เริ่มเพราะสอนเราครับการถ่อมพระทัยของพระเยซูที่บังเกิดในรางหญ้าเพื่อต้องการสอนเราให้เราเห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตครับพี่น้องฟิลิปปีบทที่สองข้อที่หกถึงข้อที่เจ็ด พระวจนะพระเจ้านะครับโดยท่านอัครทูตเปาโลท่านเขียนอย่างนี้ครับว่าพระเยซูทรงดำรงอยู่ในสภาพของพระเจ้า แต่ไม่ได้ทรงถือว่าความเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือแต่ได้กลับทรงสละทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และในสภาพของความเป็นมนุษย์นั้นพระองค์ทรงยอมเชื่อฟังทอมพระทัยยอมเชื่อฟังจนกระทั่งถึงความมรณาแม้กระทั่งความมรณาที่ไม้กางเขนพี่น้องครับสิ่งที่น่าคิดก็คือว่าเมื่อเราเห็นพระเยซูเลือกประสูติในสถานที่ที่ต่ำต้อยสถานที่ที่ไร้ค่าไม่อยู่ในสายตา แสดงว่าพระคุณของพระเจ้านั้นเป็นของทุกคนครับเป็นของคุณและผมไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนไม่ว่าเราจะเป็นใคร เราเห็นนะครับว่าคนเลี้ยงแกะ ทูตสวรรค์มาปรากฏกับเขาเขาก็สามารถที่จะมาเจอพระเยซูได้ คนเลี้ยงแกะเป็นตัวแทนของคนธรรมดาคนยากจน พระเจ้าเปิดเผยผ่านทางทูตสวรรค์ให้กับคนที่ต่ำต้อยคนที่มีใจถ่อมในขณะที่โหราจารย์ครับซึ่งเดินทางมาจากแดนไกลทางทิศตะวันออกมาจากเปอร์เซียนะครับซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งของตะวันออกกลางทางด้านตะวันออก โหราจารย์พวกนี้นะครับก็คือเป็นตัวแทนของนักปราชญ์ซึ่งมีความคิดสูงเป็นผู้ที่มีสถานภาพที่ดีในสังคมเป็นผู้ที่ร่ำรวยอยู่ชนชั้นสูงเป็นนักปกครองโหราจารย์เหล่านี้ครับก็จะเป็นตัวแทนของคนที่แสวงหาความจริง ใครก็ตามที่แสวงหาพระเจ้าอย่างจริงใจ ก็จะพบพระเจ้าได้ ฉันใดฉันนั้นครับใครก็ตามที่แสวงหาพระผู้ช่วยรอด เขาก็จะพบกับพระเยซูได้ นั่นคือความถ่อมใจความถ่อมพระทัยในรางหญ้า พระคุณของพระเจ้านะครับมีเพียงพอสำหรับเราเสมอ ผมอยากจะเล่าเรื่องราวของสมาชิกคนหนึ่งครับ ท่านเป็นบริกร เป็นพนักงานทำความสะอาดของโบสถ์ครับ ป้าคนนี้เป็นหญิงชราไม่มีครอบครัวแต่คุณป้าก็รับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจเต็มร้อยทีเดียว มีวันหนึ่งครับขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับงานเทศกาลอีสเตอร์ ปรากฏว่ามีเด็กเล็กๆคนหนึ่ง ทำแก้วน้ำตกแตกเลยครับ ทุกคนก็หันไปมองดูเด็กเล็กๆเมื่อเสียงดังเพลงตกเข้าไป หลังจากนั้นครับไม่มีใครไปช่วย ทุกคนก็ต่างรีบกลับไปทำกิจกรรมของตัวเองโดยไม่ลังเลไม่สังเกต เพราะอะไรครับเพราะคิดว่า แม่เขาแม่ของเด็กเนี่ยก็คงจะไปจัดการ แต่คุณป้าคนนี้ครับซึ่งเป็นบริกรพนักงานทำความสะอาดของโบสถ์เนี่ย ก็ค่อยๆเดินไปแล้วก็ไปพูดคุยปลอบใจเด็กซึ่งอาจจะตกใจแล้วก็ร้องไห้ ท่านก็เดินไปกวาดเศษแก้วช้าๆระมัดระวัง คนที่อยู่ในงานนั้นก็ถามคุณป้าคนนี้บอกว่าทำไมคุณป้า ไม่ปล่อยให้คนแม่ของเขาเนี่ยหรือคนอื่นมาจัดการทำไมต้องจัดการเองล่ะตัวเองก็แก่แล้วแต่คุณป้าตอบงี้ครับว่า ป้าอยากจะให้เด็กๆนั้นได้สัมผัสกับความรักของพระเยซู โดยที่เขารู้ว่าความผิดอันเกิดจากความบังเอิญและไม่ตั้งใจนั้น เขาจะรับการยกโทษ หนูไม่ต้องกังวลว่า จะถูกตำหนิ ส่วนป้าเองนั้นก็แค่ทำสิ่งเล็กๆที่พระเจ้าจะพอพระทัย พี่น้องครับนี่คือภาพสะท้อนของการบังเกิดพระเยซูไหมครับ พระเยซูเสด็จมาท่ามกลางความเรียบง่าย ความต่ำต้อย ด้วยความถ่อม ถ่อมพระองค์ถ่อมพระทัยในรางหญ้า พระองค์ทรงรักผู้ที่ไม่มีใครเหลียวแล เด็กเล็กๆคนเล็กๆเล็กน้อยในสายตาของโลกสายตาของสังคม แต่เขาเป็นคนยิ่งใหญ่ เท่าเทียมกันหมดในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นคนที่มีความสำคัญมากในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นแก้วตาดวงใจ ของพระองค์ ฉันใดฉันนั้นครับสิ่งที่คุณป้าทำเองนั้น คุณป้าทำกับเด็กเล็กๆครับคุณป้าไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้า หรือคุณป้าไม่ได้ทำเพื่อสร้างการยอมรับ ตามพระวจนะของพระเจ้า มัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อสี่สิบนะครับ สิ่งที่ท่านทั้งหลายทำกับพี่น้องของเราคนหนึ่งที่ต่ำต้อยที่สุด ก็เท่ากับทำกับเราด้วย สิ่งที่ท่านทั้งหลายทำกับพี่น้องของเราที่ต่ำต้อยที่สุดคนหนึ่ง ก็เท่ากับทำกับเราด้วย นั่นคือสิ่งที่คุณป้าบริกรผู้หญิง คนงานทำความสะอาดของโบสถ์ ท่านได้สำแดง ความจริงในเรื่องนี้ออกมา พระเยซู ไม่ได้ทรงเลือกสถานที่ประสูติที่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่พระองค์ทรงเลือกหัวใจที่พร้อมจะต้อนรับพระองค์ ฉะนั้นคำถามในวันนี้คือ เรามีหัวใจที่ถ่อมพอที่จะต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตไหม หรือเรากำลังมองหาพระเยซูในสถานที่ที่ยิ่งใหญ่ และเราสามารถเห็นพระองค์ จากตรงไหนบ้างล่ะ เราคงจะเจอพระเยซูในสิ่งเล็กๆรอบตัวเรา ใน สิ่งเล็กๆของคนที่รักพระเยซู เราคงมองหาและพบกับพระเยซูได้การกระทำใดๆของเรานั้นควรจะต้องสะท้อนถึงความถ่อมใจของพระเยซูออกมา สะท้อนถึงชีวิตของพระเยซูออกมาไหมครับ พระเยซู ทรงเลือกเส้นทางที่ต่ำต้อย เพื่อให้เราทุกคนเข้าถึงง่าย เราล่ะครับ เราเป็นคนที่ทุกคนเข้าถึงง่ายไหม เราเป็นคนที่เดินออกไปเพื่อที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือหยิบยื่นความรักหยิบยื่นน้ำใจให้กับสังคมที่อยู่รอบข้างและคนที่อยู่รอบข้างเราหรือเปล่า ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระเยซูและความถ่อมพระทัยของพระองค์ และเมื่อหลายรู้ว่า ในพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นี้ เราทั้งหลายจะต้องรำลึกถึง รำลึกถึงพระเยซูผู้ทรงถ่อมใจ และเพื่อที่เราจะมีหัวใจที่ถ่อม ในการ ให้พระเยซูได้เด่นขึ้นสูงขึ้น และตัวเราจะต้องด้อยลง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในสิ่งเล็กๆในชีวิตของข้าพงทั้งหลาย ที่จะทำให้คนอื่นมองเห็นพระเยซู สะท้อนความถ่อมใจของพระเยซู ให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ง่ายที่จะสัมผัสความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของพวกเรา กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้พี่น้องครับขอช่วยกดไลค์กดแชร์ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้มาข้ายอมเชื่อฟัง พระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดี ชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแก่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจนส่งไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจ ให้ ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์